เราจะดูโจทย์ข้อที่ ยี่สิบสี่ นะครับของมีนาคม ห้าสี่ กันครับ หนูดูโจทย์ข้อที่ ยี่สิบสี่ นะครับไปพร้อมพี่เลยครับ ยี่สิบสี่ โจทย์ว่าไง ยี่สิบสี่ บอกว่าข้อใดเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับในสภาวะพื้นของ เอฟ อี นะฮะ วงเล็บเลขสองก็คือหมายถึงวงเล็บเลขโรมันตัวนั้นหมายถึงประจุมันนะครับนะเขาต้องการให้เราหาการจัดเรียงอิเล็กตรอนของ เอฟ อี สองบวกนะฮะหนูจะต้องจำได้นะครับว่าอ๋อไม่ต้องจำฮะให้มาเลยเหล็กเลขอะตอมยี่สิบหกครับนะ เอฟ อี เลขอะตอมเท่าไหร่นะยี่สิบหกหนูจัดปกติก่อนนะครับยี่สิบหกเวลาจัดก็จะเป็น หนึ่ง เอส สอง นะครับ สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก แล้วก็ สี่ เอส สอง สี่ เอส สอง เสร็จปั๊บแล้วต้องต่อด้วย สาม ดี นะก็คือเป็น สาม ดี แล้วใส่ไป หก โอเคนะครับ นี่คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนของ เอฟ อี นะครับปกติอะตอมปกติซึ่งมี ยี่สิบหก อิเล็กตรอนแต่คราวนี้นะครับมันจะกลายเป็นสองบวกได้เนี่ยหนูต้องดึงอิเล็กตรอนออกกี่ตัวนะสองตัว นะครับจะกลายเป็นสองบวกได้เนี่ยนะครับหนูต้องดึงอิเล็กตรอนออกสองตัวมีความจริงว่าเวลาเราดึงอิเล็กตรอนออกเนี่ยนะครับหนูต้องดึงออกจากชั้นนอกสุดครับ ชั้นนอกสุดในที่นี้ก็คือชั้นอะไรครับต้องเป็นชั้นที่สี่นะฮะระดับพลังงานดูจากเลขระดับพลังงานหลักนี่ชั้นหนึ่งอันนี้ของชั้นสองอันนี้ของชั้นสามอันนี้ก็เป็นของชั้นที่สามนะครับ นะฮะต้องดึงออกจากชั้นนอกสุดก่อนนะฮะคือดึงออกจากชั้นที่สี่ก่อน พอชั้นนอกสุดหมดแล้วถึงกระเถิบเข้ามาดึงชั้นใน หลายคนถามเอาแล้วจัดเรียงแบบนี้จัดเรียงตามอะไรอันนี้เรียงตามไม่ได้เรียงตามระยะห่างครับ ชั้นเนี่ยมันจะบอกถึงระยะห่างยิ่งชั้นนอกยิ่งห่างจากนิวเคลียสมากนึกภาพออกไหมฮะ นะครับแต่ที่เรียงในที่นี้เนี่ยนะครับเรียงจากพลังงานต่ำไปหาพลังงานสูง ไม่ใช่ระยะห่าง แต่เวลาเราดึงอิเล็กตรอนออกอิเล็กตรอนจะต้องออกจากชั้นที่อยู่นอกหรืออยู่ห่างจากนิวเคลียสมากที่สุดก่อน นะฮะชั้น n เท่ากับหนึ่งไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง เอส มันมี หนึ่ง เอส อย่างเดียวอะนะครับจะอยู่ใกล้นิวเคลียสมากที่สุดถ้าพูดถึงระยะห่างจากนิวเคลียสนะฮะ n เท่ากับสองมี สอง เอส กับ สอง พี นะฮะก็จะใกล้นิวเคลียสแต่จะห่างจากนิวเคลียสมากกว่า n เท่ากับหนึ่งนะครับ n เท่ากับสามนะครับไม่ว่าจะเป็น สาม เอส สาม พี สาม ดี นะครับก็จะใกล้นิวเคลียสมากกว่า สี่ เอส สี่ พี สี่ ดี สี่ เอฟ นึกภาพออกไหมฮะ เวลาดึงอิเล็กตรอนออกต้องดึงออกจากชั้นที่อยู่ห่างนิวเคลียสมากสุดก่อน มันไม่สนพลังงานมันสนว่าอันไหนอยู่ห่างนิวเคลียสจะดึงอันนั้นก่อนเพราะฉะนั้นหนูจำก็ได้ นะครับพูดเยอะๆเดี๋ยวงงไปใหญ่จำก็ได้ว่าถ้าจะดึงอิเล็กตรอนออกจาก transition ในคาบสี่เนี่ยหนูต้องดึงออกจาก สี่ เอส ให้หมดก่อน พอ สี่ เอส หมดแล้วถึงกระเถิบเข้ามาดึงอะไรนะที่ สาม ดี เข้าใจนะครับเพราะต้องดึงจากชั้นที่อยู่ห่างนิวเคลียสมากสุดก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นจะกลายเป็นสองบวกเราต้องดึงอิเล็กตรอนออกสองตัวครับนะฮะดึงออกสองตัวดึงจาก สี่ เอส ก่อน สี่ เอส มีสองก็ดึงจนหมดเลยครับ จาก สี่ เอส สอง ก็เป็น สี่ เอส ศูนย์ คือไม่มีนั่นเอง โอเคไหมนะครับไม่มีเพราะฉะนั้นนะฮะคำตอบก็จะเป็นข้ออะไรครับกวาดสายตาดูซิ นะฮะคำตอบก็จะเป็นของข้อ อ่ะเรียบร้อยครับก็คือข้อที่ข้อที่สองนะครับ โอเคนะ นะครับ ไม่งงนะฮะ ข้อสองครับผ่านฮะ